ช่วงหนึ่งของชีวิต แล้วก็ยิ้มไม่เยอะร้องเพลงเยอะ ทำอะไรทุกทุกอย่างที่มีความสุขแล้วก็
โปรดทราบเครื่องบินของสายการบินแอร์เอเชีย
ถ้าถึงบ้านแล้วบอกด้วยเดี๋ยวส่งของขวัญไปให้ อย่าลืมไปแชร์ในไลฟ์นะ พี่อาจจะไม่ได้อยู่ในไลฟ์พรุ่งนี้ ขอให้ enjoy ในไลฟ์พรุ่งนี้แล้วก็ Happy birthday กัน เจอกันนะจ๊ะ
โอ๊ย อืม ไม่เป็นไรนะบาร์โค้ด เรายังมีทุกคนอยู่ ผมไม่ร้องผมไม่ร้องไห้เออผมแข็งแกร่ง แข็งแกร่งเว้ย แข็งแกร่งเว้ย <laughs> ไม่ร้อง ไม่ร้องได้ยังไง อ่าโอเคกล้วยหอมอร่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ของวันเกิดพี่เจฟ ว่าเออท้องทุกคนอืม จะมาเปิดพร้อมทุกคนนะครับ กินอะไรกินเค้กกล้วยหอมเว้ยเค้กวันเกิด วันนี้วันเกิด วันนี้วันเกิดเราเอง ผมวางไว้นี่ก่อน น่าจะหล่น จ้าเอ ก็ มาแกะกัน พี่เจฟก็ไม่อยู่เนาะ ไม่เป็นไร เราส่งกำลังใจให้พี่เจฟกันนะครับเพราะว่าพี่เจฟเขาทำงานหนักพี่เขา สุดยอด พี่เจฟขอโทษถ้าเกิด ของขวัญมันจะฉีกกระดาษของขวัญนะฮะเพราะว่า ผมแกะดีๆไม่เป็น เอ้ยน่ารักจัง เอาแล้วไงแกะยาก เป็นอย่างนี้อ่ะ อืมแกะไงแกะไง ดินสอ เปิดไฟดีๆก่อน เอ้ย ไฟพัง อะไรเนี่ย ฮะ คือสายแจ็คเหรอ นี่อะไรอ่ะ สายแจ็ค แอมเหรอ อะไรอ่ะ ไม มิกเซอร์ ไม่ พี่เจฟ ขอบคุณผ่านไลฟ์ขอบคุณนะฮะ พี่น่าจะได้เห็นคลิปนี้ใน ทวิตเตอร์ ก็ ขอให้ สิ่งที่พี่ทำ ประสบความสำเร็จขอให้พี่ส่งความสุขให้คนรอบข้าง ผมจะเป็นกำลังใจให้พี่อยู่ตรงนี้เสมอ พวกเราแข็งแกร่งอยู่แล้วพวกเราทำได้ เออ เคียงข้างเคียงบ่าเคียงไหล่ ผมมีคาราโอเกะของตัวเองแล้วขอบคุณนะครับ ผมหามานาน ผมต้องร้องโดยใช้ ใช้อะไรวะ ใช้รีโมทแอร์ตลอดเลย ในที่สุดผมก็มีไมค์ แล้วก็ สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้นะฮะ คือทุกคนเลยก็ขอบคุณมากๆที่แบบมาดูไลฟ์ผมในวันนี้ไม่ว่ามันจะไร้สาระอย่างไรก็ตาม รักทุกคนมากๆเราต้องเข้มแข็ง เราจะไม่ร้องไห้ <laughs> Happy Birthday รักทุกคน อืมแกะเลยได้ไหมอ่ะร้องเพลงเลยได้เปล่า มันใช้ร้องเพลงปะเนี่ย อุ้ย ให้พัง I got heart I got soul แกะยากจังเลยพี่เจฟ เดี๋ยวผมให้แกะก็ได้ อึ๊บ อึ๊บ พี่เจฟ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  ในไลฟ์ได้เลยเหรอ ฮัลโหลฮัลโหล test ฮัลโหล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  สวัสดี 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 <laughs> เราในไลฟ์ เอาเพลงอะไรอ่ะ เพลงพี่เจฟ ขอขาตั้งไมค์ด้วย มันยังไม่ได้เชื่อมอะไรเลยเพราะผมไม่มีขาตั้งไมค์ ผมขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมจะมาร้องให้ทุกคนฟังตอนที่มันสามารถร้องได้จริงๆ เดี๋ยวจะอัดคลิปไปให้ทุกคนดูนะฮะ เราจะ ไม่ทำอย่างนี้แต่ว่าเราจะร้องเพลงพี่เจฟไปด้วยกัน เพลง Stranger ผมชอบเพลงนี้มากๆ ใครชอบก็ไปฟังกันได้นะ